You never leave when the song is over. You ride or die till the end. You're the love of my life. You're the love of my life, my life. Oh.
สวัสดีแฟนๆตำนานจอมยุทธ์ภูตถังซานด้วยนะครับวันนี้ช่องถังข้าวนะครับจะมาพูดถึงข้อมูลเกี่ยวกับเอ้าซือข่านะครับถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลยนะครับชื่อเอ้าซือข่านะครับอายุ 28 ปีสังกัดโรงเรียนเช็คสำนักถังหอแก้วเจ็ดสมบัตินะครับตำแหน่งเจ็ดประหลาดแห่งเช็คนะครับเป็นรองเจ้าสำนักถังนะครับฝ่ายขนส่งเนาะวิญญาณยุทธไส้กรอกนะครับพลังวิญญาณ 92 นะครับในภาค1เนาะและหลังจากภาค1ก็ได้เป็นเทพขั้น2นะครับก็คือเทพแห่งอาหารนะครับวงแหวนวิญญาณ2เหลือง2ม่วง4ดำ1แดงนะครับเขาบอกว่าเอ้าซือข่านะครับเป็นวิญญาจารย์สายอาหารนะครับเพียงคนเดียวที่มีพลังวิญญาณสมบูรณ์โดยกำเนิดนะครับความเร็วในการฝึกฝนของเอ้าซือข่านะครับนั้นสูงกว่าของถังซานนะครับเนื่องจากเป็นเรื่องยากมากๆนะครับที่วิญญาจารย์สายอาหารนะครับจะฝึกฝนให้อยู่ในระดับสูงและเร็วด้วยอัตราความเร็วระดับนี้นะครับระดับเอ้าซือข่าเนาะ เอ้าซือข่านะครับเป็นวิญญาจารย์สายอาหารคนแรกนะครับที่มาถึงระดับราชทินานามพรหมยุทธ์นะครับและได้รับการสืบทอดมรดกจากเทพนะครับเอ้าซือข่านะครับ1ใน7ประหลาดแห่งเช็ครุ่นแรกลำดับความอาวุโสนะครับเป็นอันดับ2รองจากใต้มู่ไป่นะครับ เอ้าซือข่าเป็นเด็กกำพร้านะครับที่ฟู่รันเต๋อรับมาเลี้ยงตั้งแต่อายุยังน้อยนะครับเอ้าซือข่าคบหากับเจ้าหญิงน้อยแห่งสำนักหอแก้วเจ็ดสมบัตินะครับและหลังจากจบการศึกษาที่โรงเรียนเช็คนะครับเขาก็ เข้าเป็นศิษย์ชั้นในของสำนักหอแก้วเจ็ดสมบัตินะครับเอ้าซือข่านะครับเป็นผู้เชี่ยวชาญจิตวิญญาณหรือว่าวิญญาจารย์ที่อัจฉริยะที่สุดในประเภทสายอาหารนะครับที่มีพลังสมบูรณ์โดยกำเนิดที่ระดับ10นะครับด้วยพรสวรรค์เอ้าซือข่าที่โดดเด่นที่สุดในสายอาหารนะครับทำให้เทพแห่งอาหารนะครับสนใจในตัวเขานะครับ และในจุดสูงสุดของการฝึกฝนของเขานะครับเขาได้รับการสืบทอดเป็นเทพระดับ2นะครับนามว่าเทพแห่งอาหารนะครับเอ้าซือข่ามีบทแค่ในภาค1และภาค 2.5 นะครับส่วนในภาคอื่นๆจะถูกพูดถึงในฐานะตำนาน7สัตว์ประหลาดแห่งเช็ครุ่นแรกเท่านั้นนะครับก็เป็นไงกันบ้างครับกับข้อมูลของเอ้าซือข่าที่ผมนำมาถ้ามีข้อมูลตกหล่นหรือผิดพลาดประการใดต้องขออภัยเพื่อนๆไว้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมลาไปก่อนสวัสดีครับ